รีวิวเข้าค่ายลูกเสือ ณ ค่ายหลวงบ้านไร่ จังหวัดราชบุรี สามวันสองคืน จะมีกิจกรรมสนุกๆอะไรให้ทำกันบ้าง ไปรับชมกันได้เลย สำหรับวันที่ศูนย์นะครับ ผมก็เป็นทีมงานเตรียมสถานที่นะครับ ก็เลยต้องเดินทางล่วงหน้าไปที่ค่ายหนึ่งวันนะครับ เพื่อไปจัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆสำหรับวันที่หนึ่งนะครับ เมื่อนักเรียนและคณะครูเดินทางมาถึงที่ค่ายนะครับ ก็จะมีการทำพิธีเปิดค่ายนะครับ และกล่าวต้อนรับโดยผู้อำนวยการค่ายนะ จากนั้นก็เป็นพิธีเปิดกองโดยผู้อำนวยการโรงเรียนบริเวณลานสนามหญ้า หลังจากจบพิธีเปิดเสร็จนะครับ นักเรียนก็จะแยกตามระดับชั้นของตัวเองนะครับ โดยผมประจำอยู่ที่ระดับชั้นม สาม ครับ สำหรับวันที่หนึ่งช่วงบ่ายนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมฐานผจญภัยนะครับ โดยจะมีกิจกรรมทั้งหมด หก ฐานด้วยกันได้แก่ สะพานเชือก กำแพงห่วงยาง กำแพงตาข่าย สะพานทรงตัว สะพานตรงเตง และสะพานพระรามเก้า ในช่วงเย็นหลังจากเล่นฐานผจญภัยเสร็จนะครับ ก็เป็นกิจกรรมประกอบอาหารนะครับ นี่ครับมันเยอะมากครับ หลังจากนักเรียนรับประทานอาหารเย็นเสร็จนะครับ ก็ในช่วงค่ำนะครับ ก็จะมีกิจกรรมนันทนาการ ซึ่งจะเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆให้นักเรียนได้สนุกสนานก่อนวิชาภาคกลางคืน
นกตัวโตเดินมาเจ้าตัวเล็กเดิน
สำหรับวิชาภาคกลางคืนนะครับ ก็เป็นวิชาแผนที่และเข็มทิศในเวลากลางคืน โดยนักเรียนต้องหาคำใบ้ต่างๆให้เจอตามแผนที่ที่กำหนด
เอาคนแรก ต่อไปเท่าไหร่ต่อไปเท่าไหร่ ต่อไปเท่าไหร่ เอากระดาษ ต่อไปเท่าไหร่
วันที่สองครับ ช่วงเช้ามืดนะครับ นักเรียนก็จะตื่นนอนเพื่อมาทำกิจกรรมกายบริหารยามเช้ากันนะครับในช่วงเช้านะครับ ก่อนรับประทานอาหารเช้านะครับ นักเรียนจะได้รับการตรวจที่พักและเครื่องแต่งกายนะครับ โดยนักเรียนจะต้องเก็บที่พักให้เรียบร้อยและรายงานต่อผู้กำกับนะครับหลังจากรับประทานอาหารเช้าเสร็จนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมเดินทางไกลนะครับ โดยนักเรียนก็จะเตรียมกรอกน้ำเพื่อใช้สำหรับในการเดินทางไกลนะครับ สำหรับการเดินทางไกลนะครับ ก็จะเป็นการเดินทางไกลตามระยะทางที่กำหนด ซึ่งประมาณ ห้า กิโลเมตร วิดีโอ ในช่วงเย็นของวันที่สองนะครับก็จะเป็นกิจกรรมประกอบอาหารนะครับ โดยนักเรียนจะได้รับวัตถุดิบต่างๆ สำหรับวันที่สามช่วงเช้านะครับ นักเรียนก็จะเตรียมเก็บของสัมภาระเพื่อเตรียมเดินทางไปทัศนศึกษาต่อและเดินทางกลับโรงเรียน อ่าตอนนี้ความรู้สึกของนักเรียนรู้สึกอะไรไหมครับ
ก็สนุกดีไม่ได้อะไร
สนุกดี
อยากกลับบ้านครับ
อยากกลับบ้าน นี่ อะไรนะ รู้สึกไงไหมครับ
หนมน้าคุณหนมน้า
มันหนุ่มนะอะไรล่ะ สำหรับภาพและวิดีโออื่นสามารถไปกดติดตามเพจ Facebook งานโสตทัศนศึกษาโรงเรียนมัธยมวัดศรีจันทร์ประดิษฐ์ในพระบรมราชานุเคราะห์ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เป็นการเก็บภาพบรรยากาศต่างๆของการ